อืมเล็กก็เล็กเกิน โอ้นี่มันทำไมมัน อืม พอแกงแล้วจ้ะ อืมหัวหลุดแล้ว
ดอกน้อยๆครับตรงนี้
อืมได้ไม่กิน
แมงกินแล้วครับ ปวกจิกก็จะดอกประมาณนี้ครับแถวนี้ ดอกไม่ค่อยใหญ่ครับ
อืมอืมอันนี้ อันนี้ได้หรือเปล่า
ตรงนี้มีอันบานนะครับมีอันบานเน่านะครับ
อืมเน่าแล้ว
โอ้มดแดงก็กัด มีอันบานเน่า มีอันยังไม่บานครับดู มีอันสวยๆอยู่ตรงนี้ครับ
เอาไม้ออกก่อน อืม ไปไปหมดนะ
นะ
อืม
ดูขนาดเจ็ดมวย ข้างละ
อันนี้ด้วยมั้ย นี่นะใช่ไหม
เนาะ
อันนี้ก็ใช่ใช่
อืมนี่ก็ใช่ นี่เน่าแล้ว สวยๆเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ดอกสวยๆครับดอกตุ่มๆครับ ขนาดนี้ครับกำลังแซ่บเลยครับหวานมากเลยครับปลวกจิก ตรงนี้ครับกระจุกหนึ่งครับ มีแขนงงัดด้วยครับ
โอ้โห
แขนงงัดทำปีกหักนิดนึง ไม่เป็นไรครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ
โอ้แตก
ตรงนี้ครับเกือบเดินเหยียบครับดอกเล็กๆครับมองเกือบไม่เห็น
จุ่มๆ สวยๆค่ะตรงนี้
ตรงนี้ดอกสวยๆเลยครับ
จุ่ม
ดอกกำลังพอดีเลยครับ
ๆอ๋อนุ่ม
โอ้
แต่โดนไอ้นั่นไง เสียงงัด
ตรงนี้ครับสองสามกระจุกติดกันครับ อินทาโอ้ยไหม
เอ้ค่ะจะมาตรอกค่ะดอก จะได้เดินตัวเจอได้พลุพลุไว้ใส่ของเราฮะ มันจะเคยน้ำวาย
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เออบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ เมื่อเช้าตื่นมาก็ เจอเดินดูรอบๆบ้านก็เจอเห็ด เห็ดปวกครับปวกจิกได้นิดหนึ่งครับได้ประมาณเอ่อ หนึ่งแกงอะครับ ก็เลยมาดูที่ป่ากาบเชิงครับ มาก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีเห็ดเลยครับก็เลยพากันมาขุดมันครับ วันนี้ก็เลยพามาขุดมันนกที่ป่ากาบเชิงกันแล้วกันครับ ครับวิธีการขุดมันนกของพวกเราครับก่อนอื่นก็ มองหาทำเล ที่คิดว่าเออมีมัน มันนกขึ้น ครับ ก็มองหาทำเลก่อนครับว่าตรงไหนมีตรงไหนมันน่าจะมีต้นมันขึ้นเยอะครับ ก็ ขี่รถมาก็เลือกตรงนี้ครับ คิดว่าน่ามันน่าจะเยอะครับก็ลองเข้ามาดูครับ วิธีการขุดครับก่อนอื่นก็ มาหาต้นมันก่อนครับ เนี่ยครับต้นมันนก ใบจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยครับต้นมันนกใบจะเป็นประมาณนี้ครับ ลักษณะใบครับจะมีด่างๆนิดนึงครับ ต้นก็สีแดงๆครับ พอเจอต้นแล้วก็ดึงหาโคนครับว่าโคนมันอยู่ตรงไหนครับ นี่ต้นนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะมาขุดตรงนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ วิธีการดูว่ามันนกมีหัวใหญ่หรือว่า หัวยังไม่ใหญ่ครับนี่ดูที่ดอกครับ ต้นไหนออกดอกก็จะหัวใหญ่นะครับ แต่วันนี้ครับต้นที่ออกดอกแล้ว พอดึงดึงไปก็เนี่ยครับ ต้นที่ออกดอกแล้วก็เจอขุดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับร่องรอยเขาขุด เป็นต้นที่ถูกขุดไปแล้วครับ วันนี้ก็ มาหาต้น ต้นประมาณขนาดนี้ครับ เนี่ยครับ เขายังไม่ขุดครับ หัวก็ พอใช้ได้ครับหัวไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่ามันก็เหลือแต่ต้นประมาณนี้ครับเพราะว่าต้นใหญ่ๆเขาขุดไปหมดแล้วครับต้นที่ออกดอกเขาจะขุดไปหมดแล้วครับ นี่ครับสังเกตดอกประมาณนี้ครับ เห็นดอกขึ้นตามต้นไม้มันจะขึ้นพันต้นไม้ครับ ก็มาลองดึงดึงดูครับดึงตามไปตามต้นเรื่อยๆก็จะเจอโคนมันครับ ก็ไปขุดเอาตรงโคนเนี่ยครับเนี่ยต้นนี้ได้ครับ ว่าต้นนี้ ออกดอกด้วยครับ หัวน่าจะพอสมควรครับ อันใหญ่มากเขาเอาไปหมดแล้วครับเหลือแต่อันประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูต้นหนึ่งครับต้นนี้ครับ หัวน่าจะ กำลังพอดีครับ ก่อนอื่นก็หาที่นั่งให้มันสบายๆก่อนครับอันนี้น่าจะสบายไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> เจอรากเลยครับตรงนี้ เจอรากไม้ใหญ่ ไม่เป็นไรครับน่าจะได้อยู่ครับ เนี่ยครับรากมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เราจะขุดไล่ ไล่ไปตามรากเนี่ยครับก็จะเจอหัว ก็จะเจอหัวมันมันเทียนมันนกหรือมันเทียนเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวผมจะขุด ไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปก็จะเจอหัวมันเทียนครับมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็ดึงออกมา อุ้ยหัก <laughs> ฝีมือมากครับทำหักด้วย ครับก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขุดเอาอันที่หักก่อน ดูอันที่หักเมื่อกี้ครับ หักยาวเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้โหหักอยู่ยาวเลยครับ เอายังหักอีก โอ้ยังไม่หมดครับ ยังมีอยู่ข้างข้างล่างอีกครับ สองท่อนนะครับ
ไอ้ที่มันเลย
ยาวมากเลยครับหัวนี้ เดี๋ยวจะขุดให้ดูอีกต้นนะครับ ต้นเมื่อกี้ผมทำต้นขาดทำหักด้วยครับ อันนี้แก้ตัวใหม่ เนี่ยครับ ต้นนี้จะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้ครับ แล้วก็กลบคืนครับ เก็บไว้ขุดปีหน้าครับ ใครเรียกใครครับเนี่ย การขุดที่ดีก็คือขุดด้านนี้ด้านเดียวครับ ขุดด้านนี้ด้านเดียวครับแล้วก็ นี่คือต้นมันครับ ด้านนี้มันก็จะมีรากติดอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยรากติดอยู่ สังเกตจะมีรากฝอยติดอยู่ด้านนี้ครับ เราก็ดึงขึ้นมาครับ สังเกตครับมันนกจะมีสองหัวครับ <laughs> ไม่ใช่นกสองหัวนะครับ มันนก อันนี้ คือนี่มันคือหัวเก่าครับหัวของปีที่แล้วถ้าปีที่แล้วมันไม่ถูก ไม่ถูกใครขุดไม่โดนขุดครับมันก็จะมีอยู่สองหัวครับ มันนี่คือหัวหัวที่เหี่ยวเหี่ยวครับ หัวเก่ามันครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เหี่ยวเหี่ยวกินไม่ได้ครับ กินได้แต่มันไม่อร่อยครับ ไม่มีใครเอาไปกิน และนี่คือหัวใหม่มันครับ หัวใหม่มัน เราก็จะหักเอาแต่หัวใหม่มันมาครับเนี่ยครับ ส่วนหัวเก่ากับรากมันที่ติดอยู่เราก็ กลบดินไว้คืนครับ เพื่อปีหน้าเราจะมาขุดอีกครับ เป็นการ ไม่ทำลายต้นมันนะครับ ถ้าเราขุดไม่กลบเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ มันจะตายครับมันจะดับแนวครับ <laughs> ไม่ค่อยมีหัวใหญ่ครับเพราะต้นใหญ่เขาขุดไปหมดแล้วครับ พวกเราก็มาเอาต้นขนาดนี้ครับกำลังอร่อยครับ <laughs> ปลอบใจตัวเองครับ วันนี้ครับมาดูนางเอกของช่องเราครับขุดมันครับ <laughs>
ถอดเสื้อทิ้งแล้วนะจ๊ะร้อน
ยืนขุดแบบรีบๆครับตอนนี้ปกติจะนั่งคลุกดินครับ ดูครับว่าหัวต้นนี้จะหัวใหญ่หรือเปล่าครับ
โอเละหมดแล้วจ้ะไม่ใหญ่จ้ะ
<laughs>
นิดนึง มันมี หลายต้น
ขุด
อยู่ใน นั่นเดียวกัน
ขุดโดนหัวมันเละหมดแล้วครับ การขุดที่ดีก็ไม่ควรทำต้นขาดนะครับเพราะว่าต้นมัน ถึงเราจะเอาหัวมันไปแล้วแต่มันก็ยังเติบโตได้ครับถ้าเราฝังกลบไว้ครับฝังรากฝัง กลบรากมันไว้ครับ แล้วมันก็จะเติบโตออกดอกออกผลครับซึ่งเป็นการขยายพันธุ์ที่ดีครับ ถ้ามันออกออกดอกเป็นผลขึ้นมาเป็นเมล็ดขึ้นมามันร่วงไปมันจะขยายพันธุ์ได้เยอะมากครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำต้นขาดครับ ต้นยังอยู่ครับ เอาไปแต่หัวมัน แล้วเราก็กลบครับ ครับก็ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ผลงานวันนี้ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ว่าจะกลับกันแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวจะขุดต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วก็จะกลับกันแล้วครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกยอดวิวนะครับ ทุกๆการรับชมทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม ช่องของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการขุดมันของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ